จำนวนนับ 11 ถึง 20 10 หมายถึง 1 สิบ 10 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ดังนี้ 10 เขียนเป็นตัวเลขไทย ดังนี้ 10 เขียนเป็นตัวหนังสือ ดังนี้ 11 หมายถึง 1 สิบ กับอีก1หน่วย 11 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ดังนี้ 11 เขียนเป็นตัวเลขไทย ดังนี้ 11 เขียนเป็นตัวหนังสือ ดังนี้ 12 หมายถึง 1 สิบ กับอีก2หน่วย 12 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ดังนี้ 12 เขียนเป็นตัวเลขไทย ดังนี้ 12 เขียนเป็นตัวหนังสือ ดังนี้ 13 หมายถึง 1 สิบ กับอีก3หน่วย 13 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ดังนี้ 13 เขียนเป็นตัวเลขไทย ดังนี้ 13 เขียนเป็นตัวหนังสือ ดังนี้ 14 หมายถึง 1 สิบ กับอีก4หน่วย 14 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ดังนี้ 14 เขียนเป็นตัวเลขไทย ดังนี้ 14 เขียนเป็นตัวหนังสือ ดังนี้ 15 หมายถึง 1 สิบ กับอีก5หน่วย 15 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ดังนี้ 15 เขียนเป็นตัวเลขไทย ดังนี้ 15 เขียนเป็นตัวหนังสือ ดังนี้ 16 หมายถึง1 สิบ กับอีก6หน่วย 16 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ดังนี้ 16 เขียนเป็นตัวเลขไทย ดังนี้ 16 เขียนเป็นตัวหนังสือ ดังนี้ 17 หมายถึง1สิบกับอีก7หน่วย 17 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกดังนี้ 17 เขียนเป็นตัวเลขไทยดังนี้ 17 เขียนเป็นตัวหนังสือดังนี้ 18 หมายถึง1สิบกับอีก8หน่วย 18 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกดังนี้ 18 เขียนเป็นตัวเลขไทยดังนี้ 18 เขียนเป็นตัวหนังสือดังนี้ 19 หมายถึง1สิบกับอีก9หน่วย 19 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกดังนี้ 19 เขียนเป็นตัวเลขไทยดังนี้ 19 เขียนเป็นตัวหนังสือดังนี้ 20 หมายถึง2สิบ 20 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกดังนี้ 20 เขียนเป็นตัวเลขไทยดังนี้ 20 เขียนเป็นตัวหนังสือดังนี้
สวัสดีนะคะเด็กๆทุกคน เมื่อเด็กๆได้ชมคลิปวิดีโอ เรื่องจำนวนนับ 11 ถึง 20 แล้วนะคะ ให้นักเรียนหยิบสมุดรูปหัวใจนะคะ ที่เป็นวิชาเลขนะลูกนะคะวันนี้เราจะทำในสมุดนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่เลยนะคะบรรทัดที่2วันอังคารที่ 7 กันยายน พ.ศ. 2564 นะคะ นักเรียนก็เว้น1บรรทัดขีดเส้นนะลูกแล้วนักเรียนก็เขียนว่าจำนวนนับ 11 ถึง 20 นะคะแล้วคุณครูลัดดาก็จะให้นักเรียนเขียนจำนวนนับ 11 ถึง 20 เลยนะคะ ตามในคลิปวิดีโอเลยนะลูก ที่เราดูไปแล้วใช่ไหมคะว่า 11 เลขอาราบิก เลขไทย ตัวหนังสือนะคะ เขียนอย่างไรใช่ไหมคะอันนี้คือ1 10กับ1หน่วยเขียนเป็นจำนวนได้ว่าอย่างนี้นะคะ อ่านว่า 11 ใช่ไหมคะมันเป็นจำนวนเต็ม 10 ก่อนตัวหน้านี่คือเต็ม 10 ตัวหลังนี่คือหน่วยใช่ไหมคะมี1 10กับ1หน่วยเป็น 11นักเรียนก็เขียนเลยนะคะ 12 12 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20นะคะนี่คือจำนวนนับ 11 ถึง 20 จากที่เราชมคลิปวิดีโอไปแล้วนะลูกเนาะ วันนี้ให้ทำแค่1หน้าเพราะว่าเมื่อวานนี้ ทำหลายหน้าเนาะ10หน้าถ้าใครยังไม่เสร็จนะ ก็ให้มาทำ วันนี้ก็ได้นะลูกนะเพราะว่าวันนี้มีแค่หน้าเดียว นะคะเราจะทำหน้าเดียวแต่มีแต่อีกแล้วคุณครูลัดดาแต่คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบด้วยนะลูก ให้นักเรียน ค้นเลยหยิบแบบทดสอบ ของ หน่วยที่3การลบจำนวน2จำนวนที่ตัวตั้งไม่เกิน10ที่คุณครูลัดดาแจกให้นักเรียนไปนะคะให้นักเรียนทำด้วยนะลูก ข้อ1ถึงข้อ10นะคะ แล้วก็มีให้นักเรียนเขียนโจทย์ปัญหาการลบนี่อันนี้จากประโยคสัญลักษณ์อันนี้นะคะ เนี่ย9ลบ4เนี่ยเท่ากับ เท่าไหร่ นะคะ9นักเรียนเขียนเป็นโจทย์มา นักเรียน9นี่คืออะไรมี9และทำไมลบนี่คือทำไมคะเขียนแบบเอาออกก็ได้หรือใครจะเขียนแบบเปรียบเทียบก็ได้นะคะ หรือบอกจำนวน ทั้งหมดมาและบอกอีกหนึ่งจำนวนให้หาอีกหนึ่งจำนวนนะคะฉะนั้นข้อนี้5คะแนนเลยนะลูกนะ ต้องเขียนแล้วก็เขียนให้บรรจงหน่อยนะคะให้คุณครูอ่านออกด้วย ให้นักเรียนเขียนโจทย์บอกมา2ส่วนก่อนคือ9และ4โจทย์บอกอะไรที่ให้เป็นการลบมาลูกให้เป็นการลบนะคะ โจทย์บอกเสร็จแล้วก็โจทย์ถามด้วยนะอย่าลืมนะคะ9ลบ4เท่ากับ เท่าไหร่นะคะ9นักเรียนเขียนอะไรก็ได้ที่มองไปรอบๆตัวเราเนี่ยที่นักเรียนเขียนได้นะคะ มีอะไรเท่านี้ กินไปให้ไปนะคะอันนี้คือการเอาออกนะคะให้มีคำ ท่านี้ต้องมีคำว่าหอรอเอือเหลือใช่ไหมลูก แล้วก็กีอย่าลืมคำว่ากีด้วยนะ อะไรคือเราเขียนโจทย์ปัญหาเรื่องอะไรเราก็ต้องถามเรื่องอันนั้นนะต้องมีโจทย์บอก2และก็โจทย์ถามนะคะอันนี้5คะแนนนะคะแล้วคะแนนก็อย่างละ1ข้ออย่างละ1คะแนนนะคะอ่านโจทย์เอง แล้วก็เติมตัวเลขนะลูกเติมตัวเลขนะคะวันนี้มีแค่ ให้นักเรียนเขียนจำนวน 11 ถึง 20 นะคะ แล้วก็ทำแบบทดสอบบทที่ 3 เรื่องการลบนะคะ เวลาถ่ายส่งให้คุณครูก็แค่นี้พอนะคะ วันนี้ ให้ชดเชยเมื่อวานทำหลายหน้าใช่ไหมคะ วันนี้ทำแค่2หน้านะลูก จากคลิปวิดีโอแล้วใช่ไหมคะ 11 12 เลขไทย 1 กับ 2 นะคะ 1 10 2 หน่วย 12 เขียนยังไงนักเรียนดูแล้วเอามาเขียนในสมุดนะคะนักเรียนให้นักเรียนลงมือทำได้นะคะ นักเรียนทำเองนะลูกพยายามทำเองนะคะเป็นการสอบนะคะเนี่ยเป็นการทดสอบบทที่ 3 เมื่อเราเรียนจบแล้วเราก็ทดสอบเลยคุณครูเชื่อใจนักเรียนนะลูกนะทั้งหมดมี10ข้อนะลูก แล้วก็มีข้อพิเศษอีก1ข้อให้เขียนโจทย์ปัญหาการลบนะลูกนะนักเรียนลงมือทำได้เลย นักเรียนต้องส่งคุณครูนะคะนักเรียนไม่ส่งอันนี้นักเรียนไม่มีคะแนนนะลูกนะ อันนี้คุณครูให้นักเรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนหยิบของนักเรียนมาเลยลงมือทำได้นะคะขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ